โอ้เอียนยังบ่ตาย
ของแซ่บเลยนี่เอี้ยน เอาไปนั่นเนาะ
กุ้ง มีกุ้งแน่
เอาไป เฮ็ดส้มเอียนต้มส้มเนาะ
ส้มเอียน มีสมส้มเอียน
ต้มส้ม ต้มส้มเอียนเด้
เอาแม่
อันนี้อันนี้กล่องเท่าไหร่
อันนี้สองพันสับของห้าพันทุกแวน
เอาสามกล่องเอาไว้ก่อน
จะกินอ่ะ อุ้ยบ่เอาหลายเอาฟองเดียวพอ
สามกล่องห้าพัน
สามกองห้าแม่นบ่เอาสามเลย
เอาไว้ซุปมื้ออื่น
ไปกินจังไดก็หมด
เออ สาวห้าอ่ะ
ตัวหนึ่งสามพันก็ได้เด้
บ่ได้
ได้โอ้
เนะตัวเนะอันนี้สามพัน
กูบอกกูอู่เหรอเธอ เอาตัวนี้ก็ได้
กูบอกกูอ้วน
เอาก็ห้าพันทุกคนโอ้ยกินให้ได้
เออก็ตัวใหญ่บ่ใหญ่จักก่อน
กูบอกโตสองหัน สบายดีทุกคนวันนี้มาพบกับน้องอูเนาะมาพบกับซอนอูลองซานอินอุดมไซ
สบายดี แต่ก็มาพบซองตัวย่อยเนาะ
<laughs> วันนี้พวกเราสามคนหลังจากที่ไปกินข้าวซอยตอนสวยแล้วเนาะวันนี้พวกเราไม่ได้ไปซิเดอร์ต่างตัดคลิปอยู่งานซิโบฮาเบแล้วก็วันนี้สิพากันไปตลาดแถวแถวบ้านไอทิวเนาะแม่พาบอกว่าอยู่แถวตลาดนั้น มันสิมีอาหารแบบพื้นบ้านของอุดมไซและแม่พาก็บอกอูอีว่า อยากให้อูเฮ็ดลาบเทาสูตรไทยล่องซานให้กินแด้เพิ่นว่าสิอูว่าโอ้สิกินได้อยู่บ่ยามบ่ถึกปากเด้แม่กินแบบใดก็ได้เพิ่นว่าสิ
เอาแบบเอาแบบเอาแบบชัดเจนดูว่าจังไดก่อน
เพิ่นว่าเด้ แม่กินแบบใดก็ได้ กินแม่กินได้หมดลูกเพิ่นว่า
บ่แม่น แล้วว่าแม่กินแบบใดก็ได้
เออ แม่กินแบบใดก็ได้
นี่
เออ ต้องแบบนี้
แบบนี้
ที่จริงเสียงเขาเจ้าน่าจะมันมีไม่เอกนำนะ
เออ
เออ
แม่กินแบบใดก็ได้
แม่เอ้ยเว้ย
แม่กินแบบใดก็ได้
แม่กิน
เห็นบ่มีมีไม่เอก
กินก็ต้องมีไม้เอกนะกินนะนะมันออกเกือบเป็นกินนะนะแม่กินเสียไม่โทรบอกว่ากินนี่
แม่กินไม่ใดก็ได้ อืมกิน เสีย บอกไม่เอกธรรมดาไม่เอกแต่ว่าบ่แม่นไม่เอกชัดเจนแบบกิน
ก็คล้ายๆสำเนียงเขานี่แหละ
ธรรมดาว่าธรรมดามันกินแล้วล่ะแต่อันนี้มันกิน
อ้าว
เออ
ผิดผิดกันย้อนนะ
กิน <laughs>
ผิดกันย้อน
ไป ทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ตลาดว่าสิมีของกินอีหยังแด่เดี๋ยวสิมีเทาแบบแม่พาวาบอกเดี๋ยวคันถ้าบ่ได้เทาแล้วสิได้อย่างใดเมื่อกินเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยอยู่ตลาดนะจ๊ะ
โอเค
นี่เขตโซนตลาด อันนี้เป็นตลาดป้าโน่หลายแท้
ตัวเนี่ยเกียร์ตัวนี่เฮ็ดนั่น
อ่า
อันน่ะลาบเทาแล้ว
มะกอกกองเท่าไหร่นี่
ข่อยบ่ฮู้เด้อ
ตัวเฮ็ด
สองพันป้าตัวมะกอก
ข่อยสิมีคือสิมีหน้าที่กิน
สองพันกองมันยังไง
มังนาวตัวนี้
มะกอก
นี
นี่อาเซียบ
่ เสียบเสียบ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าตัวกบ
เหยียบ
ตัวกบ
อ่านี่อบๆอันนี้
หอย
โตอีหยัง
ว้าอันนี้เป็นตัวอย่างตัวเครียดว่ะ
จี แอล
อ๋อ
หอยก็มี
โมเมนต์อ่ะ
เขาเอิ้นว่าตัวแม่นหยังบ่บ่เจียว
ตัวเครียดเครียดว่ะเอ้ย
มันแมนมันแง่
เจ แอล บ่แม่นบ่แม่น
ฮะ
เออมันแอ
L
แมงแอ
เขียดแอเออมันแล้ว
เอ
โมเมนต์จีโอดว่ะบานเอิญเขาเอิญจีโอดว่ะ
อ๋อนี่แมงแอปบ่แม่นแมงแอ
มันอยู่น้ำห้วยตอนนี้นะ
เท่าไหร่นี่นะ
อันนี้อยู่ห้วยพวกน้ำเศร้าหาพัน
ว้าสองห้าพัน
โอ้สหพันธ์นี่มีสามไม้มันบอกเป็นพวงกันนี่นี่
เออมาแล้ว
อืม
โอ้กุ้งบักใหญ่อู
แอบ ตัวตัวยังก็ตัวแอบมันเนาะ
อือ
เออ
อ่าตัว
เออ ฮะ
ตัวมันแงด
ได้กินนอกบ่
มันแงดมันแอนี่
หึ
อ่อนเนาะแซ่บเนาะ
เอาอะ
จะกินบ่
ธรรมดาข่อยอิ่มบ่ข่อยบ่ฮู้สิอยากหยังเดี๋ยวนี้
แม่นบ่ข่อยก็อิ่มคือกัน
แถวนี้เขาเจ้ามีขายเทาบ่
เออเทามีขายบ่
อีใส่
มีไผ่ไข่เผาป่ะ
มื้อนี้เมื่อวานนี่มีมื้อนี้บ่มีเนาะ นอนี่ขายถุงเท่าไหร่นี่
สิบพัน
ถุงสิบพัน
น้องวงเด้อ
นอบงว่ะ
ด้วย
โอ้อันนี้เป็นนอบงมาบ่เป็นนอ
เอาก็ลดได้
อืม
คือแปดพัน
You want to eat?
อืมเนาะ
เอาวะให้ข่อยไปเฮ็ดอันนั้นบ่
เออได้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 
เอ๊ะ
เอาข่อย
อ่ะ
บ่มีไผเอาเท้ามาขายเลยนี่
สิซื้อ ข่อยสิซื้อสองถุง
ตอนแรงก็สิบ่
เนาะ
สองถุงว่ะ
มีว่ะ
อันนึงวะ
เอาสองซะเอาสอง
บางที่ตอนแรงมีมันเนาะ
อันนี้เลยเอาวะ
เอาเด้ยานาง
เออ
ถุงเดียวว่ายานาง มอตัวเอาเงินเขาจ่ายก็ได้เอาเงินเขา
ใส่อย่างอีก เออ
คอมเปมาใส่
อายุอายุใช่แล้ว อุ้ยอันนี้เป็นเลดิสตัว
อันนี้หัวไส้ข้าว
ฮะ
หัวไส้ข้าว
อ๋อหัวไชเท้าแดงแต่ว่ามันเป็นหัวเนาะเขาชื่อเอิ้นเลดิสเนาะ
อ๋ออันนี้เป็นอย่างนี้
ข้าวแกงเคคอมเปมาใส่
บอบอเอาบ่บ่มีผักเน่าบ่มีขะแยงว่ะ
เออเอาสุดยอดมาเฮ็ดกล่องใส่อย่างอันนี้ ใส่แกงนอว่ะ
โอแม่
ใส่
บ่
เอาละอันละใส่ผักอัน
ไปห้าสิบ
บ่บ่มีอันนั้นน่ะบ่มีผักขะแยงบ่มีผักเน่าแม่นบ่
แล้วผักขะแยงทางนั้นมี
อ๋อขะแยงทางนี้
นี่เริ่มมาก็อย่านั่ง
โอ้ยายนางอยู่ทางอุดมไซมัดนะนี่ทุกคน อยู่
ว่าเขา
มัดเท่าไหร่นี่นะ มัดละพันว้า ทุกคนบ่เคยเห็นขายยานางมัดอันนี้เชื่อเป็นครั้งแรก
ส่วนใหญ่เขาจะที่เป็นงามันนะมั้ง
นี่ สลายเป็นงาเป็นงาแล้วก็ที่เป็นปุ้ม แต่เฮาแกงเนี่ยเฮาต้องใส่ยานะขะแยง เท่าไหร่นี่นะ
พันกีบ
พันกีบว่ะ เอาสองเอาสองอันจ้ะให้มันหอมอ่ะ
โอ้ยมันงาม
อ่า
หัวประกาศเต้นี่มันน่ะ
อ่าว้าว
หัวไชเท้า
ผักใบทิว
สีคือมากันนั่นเลย
คืออันถ้าเป็นอันน้อยๆคือเลดี้ อ่า อันนี้มันผักแกบว่ะ
เออ
เอ้ยนี่ผักเขากินมื้อเช้าเนี่ยตัว
อืม
อันนี้พักเตี้ยพ่อเชฟ
นี่ ผักแกบ
เจ้าอยู่
ผักแก๊บ
เออ
ตัวเขากินตอนเช้านี่เด้นี่
เมนเมนเมน
เออ
ผักเนาะ
นี่มันเก็บยาว
เอออย่าสามกองห้าพันเขาอยู่
เฮ้ยเขาได้เสียเห็ดบ่แกงนอบ่ได้ใส่หรอ
เออเดี๋ยว
ฮะ
หาก็กินมาเลยตอนเช้านี่เลย
เฮ็ดสนุน
ให้สนุนอยากใส่ป่ะใส่
ใส่บ่
ตอนเช้าก็กินมื้อก็กิน
ก็ได้เด้ ไป
ใส่ใส่หนึ่งบ่
เรื่องก็กินอีกนะ
อืมป้าหอย
ฮะ
ยังไงกันเลาะ
อุ้ยตัวหอยอันนี้หอยน้อยๆคือโยนซานหอนี่
เออเยอะ
เออ
เออ
สวย
หอยกี้
อืมหอยกี้
นี่หอยนี่
อันนี้มันหยังบ่
แต่ก็มากินหอยบ่หรือบ่มัก
มาก
มากว่ะ
มาก
อันนี้มันหยัง
อ๋อ
ตก
ผักตบผักตบน้อยกินได้
โอ้กินได้ป่ะ
กินได้ในนี่ก็งาม นี่ยังก็กินได้คือกัน
บ่เคยคิดว่ามันกินได้
เอา
ซุปกิน
เออ
มาขายต้องกินได้ไหมเนาะ
คั่วกินแน่คั่วใส่ใส่หมู
ซุปกินนั่นบ่
ได้คือกันโอ้
โอ้ตัวกินเอี้ยนตัว
โน่
อ่ะน้องกงซิบเอ๊ะตึมเลยจุดประเทศ
โอ้เอี้ยนยังบ่ตาย
ของแซ่บเลยนี่เอี้ยน
ชอบเหรอครับ
เอาไปนั่นเนาะ
กุ้ง
เปิดได้สิบห้า
มีกุ้งแน่
เอาไป เฮ็ดส้มเอียน
เทียม
ต้มส้มเนาะ
ส้มเอียน
ต้มส้ม
มีสมส้มเอียน
ต้มส้มเอียนเด้
เอาแม่
อันนี้อันนี้กล่องเท่าไหร่
อันนี้สองพันสับของห้าพันทุกแวน
เอาสามกล่องเอาไว้ก่อน
จะกินนะ อุ้ยบ่เอาหลายฟองเดียวพอ
สามกล่องห้าพัน
สามกองห้าแม่นบ่เอาสามเลย
เอาไว้ซุปมื้ออื่น
ไปกินยังไงก็หมด
เอาละ เอาเข้ามา สามกองห้าจะมากกว่า
เอาไปกินบ่เมื่อนั่นเนาะ
มักข่อยมักสุดเล้ยแบบนี้นี่
โอ ตัวมาพักแวนหากะโฮ
โอ้พักเวียนลองมึงตัว
แมน
อ้าไปซุปมันสิบ่ได้ในเดียวนึงว่ะ
ตัว ลองแยงมึง
อืม
แยงเวียน
<laughs> ไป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 
เอ้โอ้เปียกเอาเปียก
<laughs> เงียบ
ที่กูมันเหลือน้อยเดียวนี่
อู้ เฮดสนุนกองเท่าไหร่น่ะ
สองห้าพัน
เอาใส่มาเตย
ใส่บ่หรือบ่ใส่
เห็ดหูหนู
คันกล่องสดแกงสดๆกระแซบเลย
เก่งใส่นอนใส่นี่
หืม
แกงสดๆกระแซบเลยบ่ใส่ก็ได้บ่
แล้วแต่
อ่ะบ่ใส่ก็ได้ อ่ะเอาใส่ซะเพิ่นมันยกของมาแล้ว มันจะ อ่ะเอากล่องนึงไม่เท่าไหม
เอากล่องนึง
เอากล่องนึงไม่เท่า
เบิ่งอันนี้ของอุดมไซมีแต่นี้เลย
โอ้อันนี้มันไข่อุดมไซ อันนี้มันไข่อุดมไซบนี่นา
เอาเอาไปข้างเสียไฟฮึบฮึบฮึบสองบาทได้กินเลย
เออ อู้อันนี้มันส้มปล่อย ตัวที่อยู่ข้างเฮือนค่อยเวลาคนมักมาขอนะจะจือบ่
อืม
อืออือแบบ <laughs> อืออีหยังวะ
<laughs> บ่จือบ่เห็นบ่เห็น
อ๋ออันนี้ตัวหนูเห็นบ่
ตัวหอก
ตัวหอกอ้า ตัวเท่าไหร่เนาะ
อันนี้หนูเหรอห้องนี่ นี่หนูนี่หอกบ่จะ
อืมไอทิว
เน่หอกแห้งนะพี่
ไอทิว กินมะหนู
นู่นนี่
นี่ว้าปู
เดี๋ยวสวยไหม
อันนี้ปูอย่างอันนี้
ปูนาปูนาไป
ปูนา
พุทธแถว่า
แต่เดียวต้องออกในทาง
อุ้ยอ๋ออันนี้เครื่องซ่อน
เยอะโอสิบเยอะคนสอน
ตัวนี้กู
ฮะ
นี่กรอก
จักโตอีหยังหัวนั่นน่ะ
กระหอกปีก
อ๋อมันมีปีกดิ
บอมันมีปีกตัวปะตัวบางตัวบาง
ตัวบางวะ
บาง ตัวบางกว่าใหญ่โอ้
ตัวบางอันนี้บูแม่นว่ะ
บ่แม่นอันนี้
อันนี้เป็นตัวอย่าง
กระหอกปีก
เอ้ามีกระหอกปีกอีกฮ่าหาหูเอา
กระหอกบินเด้ อันนี้คนบินนะนี่
นี่ยังตัวนึงนี่
ไอ้โตเท่าไหร่หนูนี่นะ
ตัวเศร้าห้า
ตัวเสาห้ากินไว้ไอทิว
ตัวเสียจังอ้อ
อบ อบ
เห็ดอ้อเห็ดอบ
มีกี่มันก็ได้มันเยอะนี่
ปรอก
อบสิ
ปรอก อบกับ
เห็ดอบกับอ้อฮะแหละ
เห็ดอ้อได้ปะ
อบแล้วปิ้งได้
ได้
ได้แม่น
อันนี้มัน ตัวหนู
ตำเครื่องหอมใส่
อันนี้มันหนูอย่างนี้
หนูวายหนูวาย
หนูไหวหนูไหวแซ่บ
โอ้หนูวายเนี่ย
หนูปลานะโมหนูวายหนูปลานะหนูวายค่ะ
อ่า
ตัวเป็นมือ
ผักได้
มีหนูแล้วก็หนูอันนั้นหากระไส้อันนี้มันโตเจ้าตาก
เอาวะ
อืม
แห้งอ่ะ
แม่นแหละ
อืมอันนี้ก็หอกบินทุกคน
พี่มาอยู่วัด วัดตะวานั่นเออวัด
เออเออเออมันสุดยอด
เฮ้ย จับเลย
ตะวา
อันนี้ตัว
สุดยอดโลดกันนี่ก็สุดยอดปรอกก็สุดยอด
กระรอกบินจ้า
นะฮักได้เนาะ
ผักเนาะ
อืมกระเพงหาที่กันวะ
อันนี้ไม่อย่างอันนี้นะ
เออนั่นเครื่องในตัวหนูหั่นล่ะ
เครื่องในเครื่องใน
โอ้เครื่องในตัวหนูกินได้ว่ะ
ได้มันเป็นตับมันเด้
อ๋อ
แทงแซ่บอันนั้นไป
แต่เธอเจ้าทีมหมดเลยเหรอ
บูฮูแม่แม่เป็นคนครัวบ่เคยบ่ได้ครัว
ตัวเป็นมือ
ส่วนอะไรเขาคือจะเบอร์ได้กินแล้วเนาะ
ส่วนหลายแม่กระทิ่มเลย
ก็บ่ใช่จะเราเอวเต้นเด็กก็มาสามสิบสาม
แม่บ่เคยเอาเลย โอ้กินได้เนาะ
อุ่นเดสามสิบเนี่ย
เอาเอาเอาตัวหนูตัวนึงมา
เอาตัวนี้เนาะ
เออหนูหนูหวายมันวะ
เออสาวห้า
โดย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 
อ่ะ
เอาจักตัวก่อน
ตัวหนึ่งเศร้าพันกันได้ดิ
บ่ได้
ได้โอ้
เนะตัวเนะเนะสามพันฮะ
กูบอกกูอู้เหรอเธอ
เอาตัวนี้ก็ได้
กูบอกกูอู้อ่ะ
เอาเปิดเปิด
ของเศร้าห้าพันทุกคนโอ้ยตัดคลิปให้ได้
อืม
เออก็ตัวใหญ่บ่ใหญ่จักก่อน
กูบอกตัวสองหานี่
ตัวสาวห้า เป็นเงินไทยประมาณจักบาทก็เจ็ดสิบว่ะ
ประมาณ
เจ็ดสิบแปดสิบ
เออ
เจ็ดสิบแปดสิบบาทเนาะ
เจ็ดสิบแปดสิบบาท
อียิ้มเบิ่งบ่เห็น
เขาให้ไปแสนเลยเขาต้องเอาไป
ป้าเมค่าห้านี่นะขนาดใส่แม่กันยังทะลุความงาม
อ่า หน้าใสของตองเลย
นี่ขายเครื่องกะ
แม่นึงถึกหนึ่ง
มันหมานเด้อ
เออแม่นึงถึกหนึ่งเอา
ไอ้กระปูอันนี้นะปูนา
โอ้ยนี่กระปู
เออสวยๆดู
ไอทิวมากบอก
พักแว่น
โทรห้าพัน
เอ้ยอันนี้มันพักนอก
พักนอก
ข้างนอก สามกล่องห้าพัน
อืม
โอ้ยมีปูด้วย
โอ้ปากข้อเห็นล่ะทุกคนทุกคนสังเกต
น้อยแซ่บได้ยามนี่นะ
ที่เอาอันนี้ใส่ไอทิวเห็นบอกบ่ให้ตายให้มีอากาศเข้า
โอ้ให้มันหายใจ
เอ๊ะอันนี้ก็ใส่โทหมด
กรุบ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 
ใส่ทองหมดเนาะเขาบ่เคยเห็นจากเทื่อ
โอ้นี่ตะปู
เครื่องซ่อน
โอ้ยคือบ่เคยเห็นเลยละตะปูนี้
เอาแหละ
เคยเห็นแล้ว
อืม
โอเคเข้าใจ
ฝักงา โอ้หากเคยเห็นการขายอันนี้เป็นตอง ผักสูตร
โอ้มันนี่หลายเมนูแล้วมีทั้งหนูทั้งแมว
ขายดีๆเด้
เอ้ยแมวอะไรกินแล้ว
อขายมันๆเด้อ
อ๋อยังตืมเขาโอ้เทาไหม
เทาคือสิบ่ได้นั่นแหละเดี๋ยวเราไปเลาะโซนนั้นมันมีอย่างจับได้ก่อน
ลองไปรอโซนนั้นเบิ่งบางทีบางทีโซนนั้นมี
ได้อย่างเดียวแล้วนี่นะ ไอ้นอ
ได้นอได้เห็ดได้ผักแวนแล้วก็ได้หนู
ไอ้หนูไป ทุกคนหนูอูสิเฮ็ดให้ตัวกินเด้อ
โอ้โน
ไปใส่ต่อวันนี้หมดแล้ว
จักยางแล้วตัว จักยางแล้ว
นี่รถหุ่น
สุดแล้วเนาะอู้ไปโซนพุ่นโซนพุ่นมีอย่างเดียวนี่
หลายอย่าง
นอ
ภาคไอ้ดิ
หนูแวน
นอ
อ๋อดอกผัก
นอแล้วก็เฮ็ดหนูแล้วก็ตัวหนู
เห็ด น่าจะมาโซนนี้
หลายอย่างเลย
อู้หอยหลายขนาด อันนี้เป็นโซนผัก อู้อันนี้ไข่ไข่ห่านไอทิวนั่นหรอ
นะ
ไข่ห่าน
เอามาแม่นกกระจอกเทพเลย
บ่แม่น
เฮ้ยอันนี้โมเมนต์เหรอ
อันนี้เทาหรือไข่ ไข่โมเมนเทาเนาะ
ใครวะ อ๋อ
เฮ้ยเทามีวะใส่ใส่
ดิอ๋อนี่
อือตามหาสนาน
เท่าไหร่นี่เขาน่ะ
เท่าไหร่ก็
อันนั้นเนี่ยโลแซนเซตเอส
เฮ้ยเทานี่ได้
เอออันนั้นห้าพัน
โอ้ตกใจคิดว่าเทาคิดว่าเทาโลแสนเอ็ด
ตกใจเบิด โลแสนเอ็ด
อันนี้ห้าพันไหมน่ะ
ห้าพันเออเอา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 
เอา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 
เอาเลยเอาเลย
เอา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 เลย
ห้าพัน
เอาเมิดเอาเมิดมีอีกบ่
เออเอาหมดอีก
มีอีกเหรอ
มีแต่อันเดียว
พอแล้วพอแล้วตอนนี้พอแล้ว
เอาเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ก็เฮ็ดก็ได้หลายแล้ว
เออแม่นแม่น
ได้หลายแล้วเนาะ
อืมไป
กินห้ามื้อได้ปะ
<laughs> สุดท้ายก็ได้เทา
ห้ามือเนี่ยห้าพันเนี่ย
เฮ้ยเป็นอันนี้เทาที่เป็น
เออ
เทากับใครมีความแตกต่างนะเด็ก
นี่ปลา
แม่นเอาไปเทียบเลย
ปลาดุกเต้นี่
ในเทามันสิอ่อนๆแต่ว่าเขาต้องไปล้างด้วยในเปลือกเห็นบ่นี่
คิดว่าภาพอันนี้อ้อว่า
ต้องไปล้างอีกหลายๆน้ำเลยนะ
เพราะเห็นแม่เอาล่างแล้วก็เอาใหม่นะ พันพันพัน
ล้างสะอาดแล้วเท่า
เลย
สะอาดหรอ
ตายแล้ววะไป
อาดแล้วก็ล้างตื้ม
บ่บ่มีฮัดเด้
คันว่าฮัดข่อยที่มาตีฮัดเจ้าแถแล้วหยอกว่าหยอก
เอามาฮัดเอาใครมาแลกกับปลาปลาเข่งนี่นะ
ป้าตกใจหมดคิดว่าเทาอยู่อุดมไซโลแสนเท่าไหร่ก็
แสนสิบแสนสิบ
แสนสิบโอ้ที่ได้จื้อจำไปจน
แม่แม่คันว่าคันว่าเราว่าเท่านี่คันว่าฮัดเรามาแลกกับป่าตัวนี้ได้หรอวะ
เออแม่นบ่เดี๋ยวถ่ายไว้ได้ทุกคนจิมาแลกกับป่าตัวนี้เลยได้บ่ยอก
บ่บ่แท้แล้ว <laughs>
บ่แพ้ว่ะ
ไปไป
ขายมันๆเด้อ ไปไปทางใด
ไปทางได้มาดิ
สุดแล้วติ
หมดแล้วบ่แนวที่เอา
สุดแล้วทางนั้นก็เป็นโซนเสื้อผ้าหมดแล้ว
มึงดู ไล่มึงดูตัว
เทา
เขาสิเฮ็ดคาบเดียวกันหมดว่ะ
บอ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 
หนูบ่คนละครับ
อันนอนี่มือใด
คนละค่ะ
ผักแวน
หน่อมื้ออื่นซะบ่หรือว่ากินมื้อใด
มื้อเช้าอ่ะ
อ่ามื่นเศร้าอ่ะ
อืมเออ
เออมื่นเศร้าเห็นเนาะ
ผักแวนแล้วก็
อืม
แกงนอมานี่
ลาบเทา
มีอันยานางอยู่ในเอ้านอมันคือมีอันนี้นำไม่อย่างนี้
แม่น บ่ซื้อผักอันขะแยง
ผักขะแยง
อ๋อผักขะแยง
เอาไปใส่แกงนอ ไป
หอมผักขะแยง
ไป
ไป
นี่ทุกคนเราซื้อได้หน่อเนาะ ได้ผักแวนได้ปลาแดก แล้วก็ได้อ่า ได้หนูตัวหนึ่งแล้วก็ได้เทาแล้วก็ได้เห็ดสนุนเนาะแล้วก็ได้มะเขือได้ขิงอ่าส่วนมะเขือนี่ไปเก็บอยู่หน้าเฮือนมาเนาะ เมนูที่อู้จะเฮ็ดให้แม่ <laughs> พากินมื้อนี้ก็คือเป็น ลาบเทาแบบ ลาบเทาแบบอยู่ที่เฮือนอู้เฮ็ดกินนะอยู่ทางล้องชานเฮ็ดกินก็คืออ่าคลิปต่อไปเนาะอู้จะเฮ็ดเป็นคลิปเฮ็ดลาบเทาสู่แม่พากินโดยเฉพาะเลยส่วนตัวหนูนี้ให้ทุกคนไปเบิ่งที่ช่องไอทิวเด้ออู้จะไปเฮ็ดที่ช่องไอทิวไอทิวจะเป็นคนถ่ายเนาะแล้วก็อ่ะส่วนแกงนอเนาะตัวย่อยว่าตัวย่อย อยากกินแกงนอก็เลยต้องเป็นมื้ออื่นเช้าที่จะเฮ็ดแกงนอกินข้าวเช้าไปเบิ่งที่ช่องตัวย่อยเนาะ <laughs> เดี๋ยวตัวย่อยสิเป็นอูตัวย่อยสิเป็นคนถ่ายส่วนอูสิเป็นคนเฮ็ด <laughs> กะอูสิเฮ็ดลาบเทาส่วนไอทิวสิเฮ็ดอ่า อบหนูอืมของกินอยู่อุดมไซก็ถือว่าราคากะบ่แพงเนาะราคากะบ่แพงเป็นพวกอาหารสัตว์ป่าอันนี้นะราคาบ่แพงราคาค่อนข้างธรรมดาเนาะแต่ว่ามันก็มีสิ่งที่แปลกตาที่อูบ่เคยเห็นเนาะเช่นการขายยานางก็สิขายแบบเป็นมัดน้อยๆประมาณ ห้าหก ใบนี่แหละอูนับเบิ่งประมาณ ห้าหก ใบเอ้ยกาย ห้าหก ใบประมาณ สิบ ใบ พันกีบเนาะยานางเนาะถ้าเป็นอยู่บ้านอูนี่ก็คือจะขายเป็นมัดปุ่มๆหลายๆแต่บ่ขายเป็นมัดน้อยๆแนวนั้นเนาะก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ที่เฮามาต่างบ้านต่างเมืองแล้วเฮาบ่เคยเห็นนี่ค่ะเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับอูเนาะกะคลิปวิดีโอนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนเดี๋ยวอูสิลองเฮ็ดลาบเทาสูตรล้องชานให้แม่พากินว่าสิแซ่บบ่ว่าแม่พาสิมักบ่แต่ว่าแม่พาบอกว่าแม่พากินได้ว่าซั่นก็เลยว่าเออสิเฮ็ด ไปใส่ตุ้ย ไปใส่ <laughs> คิดว่าสิมานี่ซั่นดอกอ่ะคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ <laughs> เป็นกำลังใจอุ้ยคลิปต่อไป โดยเอิญใส่เนาะคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย